สวัสดีค่ะ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับครูฟ้านะคะ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาวิทยาศาสตร์ 5 ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาศึกษากันในเรื่องของ การแบ่งเซลล์ของสิ่งมีชีวิต ซึ่งการแบ่งเซลล์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดก็คือ การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสและการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสซึ่งการแบ่งเซลล์ทั้งสองอย่างนี้จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันได้เลย
เมื่อนักเรียนศึกษาเรื่องของการแบ่งเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนมาทำใบงานที่ 2.4 เรื่องการแบ่งเซลล์ของสิ่งมีชีวิตกันนะคะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่าทำไมสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการแบ่งเซลล์ เพราะว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดล้วนมีการแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์ในร่างกายทำให้สิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโต และสิ่งมีชีวิตมีการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์สำหรับสืบพันธุ์เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ต่อไปค่ะ การแบ่งเซลล์แบบแรกนะคะก็คือการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเป็นการแบ่งเซลล์ร่างกายเพื่อการเจริญเติบโต ซึ่งเราจะเริ่มต้นการแบ่งเซลล์คือ 1 เซลล์ สุดท้ายของการแบ่งเซลล์เราจะได้เซลล์ใหม่ 2 เซลล์ ซึ่งลักษณะของเซลล์ที่เกิดขึ้นใหม่นั้นจะเหมือนกับเซลล์เริ่มต้นทุกประการ ซึ่งจะประกอบด้วย 2 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ